ละครเวทีเป็นศิลปะที่อยู่ระหว่างความจริงและเรื่องโกหก เพราะถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมา แต่สำหรับตัวละครบนเวทีแล้ว ชะตากรรมของพวกเขาเหล่านั้นคือโลกแห่งความจริง ทีนี้ปัญหาก็คือ ตกลงแล้วเจ้ากับเราเนี่ยเป็นผู้ชมหรือเป็นแค่ตัวละครบนเวทีกันแน่ เรื่องนั้นไม่มีใครรู้ได้เลย ถึงยังไงประสาทสัมผัสของมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่หลอกง่ายอยู่แล้ว สิ่งเดียวที่เรามั่นใจได้ก็คือคำพยากรณ์นั้นเป็นจริง เพราะว่าในบทละครนี้ คำพยากรณ์คือส่วนหนึ่งในโชคชะตาของตัวละคร หืม เจ้าไม่เชื่อเรางั้นเหรอ เจ้ายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราไม่ได้พูดอะไรเลย ทั้งหมดที่ได้ยินมาน่ะ เป็นแค่เสียงที่บันทึกอยู่ในหัวของเจ้าเท่านั้นแหละ ตอนนี้เจ้าคงรู้แล้วสินะ ว่าคำพยากรณ์กลายเป็นจริงแล้ว ทุกอย่างหายไปกับน้ำท่วมใหญ่ และเหลือเพียงเจ้า ที่ยังคงอยู่กับเรา เพราะอย่างนั้นแล้ว ถึงแม้ว่าโชคชะตาจะชอบเล่นตลกกับเจ้า แต่ก็มีเพียงโชคชะตาเท่านั้นที่ไม่เคยหลอกลวงเจ้า นอกเสียจาก เจ้าจะเป็นฝ่ายหลอกโชคชะตา ได้ก่อนละนะ